เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม คราวที่แล้วคุณพลาดคราวที่แล้วคุณพลาดโปรดใช้สมาธิโปรดใช้สมาธิระวังตัวคุณให้ดีโอกาสนี้ครั้งสุดท้ายโอกาสนี้พูดอะไรสักอย่างเพื่อทุกสิ่งดีขึ้นมันจะต้องดีขึ้นมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้เมื่อวานคุณพูดอะไรบ้างคุณพูดอะไรหรือเปล่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือมีบางทีผมเคยพูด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 ได้ยินคุณเคยได้ยินผมเคยได้ยินคุณเคยได้ยินผมฟังเรื่องนั้นมาเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นคุณไม่อยากฟัง คุณไม่อยากได้ยินได้ยินใครๆพูดว่ามีคนพูดว่ามีคนเห็นอะไรเกิดขึ้นหรือไม่แน่ใจคุณได้ยินเสียงกระดูกข้างกระดูกโกนกระดูกข้างกระดูกโกนแก้วหูสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินกำลังไหวไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึก ความรู้สึกบางอย่างเตือนเราให้รู้สึกว่าเรารู้สึกเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเพื่อการสื่อสารสำเร็จเพื่อความสำเร็จลุล่วงได้ดีทั้งหมดรู้สึกรู้สึกไม่มีประโยชน์วิ่งวิ่งไม่มีประโยชน์อันใดกันเล่าเล่าเล่าเรื่องเก่าอีกครั้งเล่าเรื่องเก่าอีกครั้งเพื่อลืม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 อีกครั้งเพื่อได้ยินอีกครั้งเพื่อลืมสิ่งใหม่ปรากฏข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนเกิดขึ้นโดยเป็นอยู่โดยตนมีตนคือความถูกต้องคือความดีคือความดีทั้งหมดคือความจริงคือความจริงลืมเสียเถอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เกิดที่นี่ที่นั่นที่นั่นที่ไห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 นก็ตามที่หัวเราะอีกครั้งพอร้องไห้อีกครั้งยิ้มหน่อยหน้าอีกครั้ง ชั่วขณะชั่วขณะมาเถอะพูดมาเห็นอะไรมาอะไรสักอย่างสักอย่างเพื่อสักอย่างบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวเลื่อนไหลเหมือนสายน้ำสายลมเคยมีสัตว์ป่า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 ซ้ำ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 แล้วซ้ำเล่าไม่เคยมีใครเคยผิดทั้งหมดทำดีแล้วถูกต้องแล้วผมเห็นด้วยกับคุณเงียบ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 เพื่อความสงบสุขสงบสุขได้ยินไหมได้ยินไหมเงินกำไรทุนหุ้นกำไรเงินทุนหุ้นกำไรเงินทุน กำไรขาดทุนกำไรขาดทุนหุ้นกำไรรู้จักไหมแอฟริกันเลบานอนอิสราเอลอาหรับยุโรปเอธิโอเปียโซมาเลียบอสเนียเซเรจโวยุโรปความคิดวิกลจริต เฮียไหมครับ สวัสดี พูดเรื่องเก่าอีกแล้วเรื่องเก่าอีกแล้วครับครับเรื่องเก่าไม่มีอะไรใหม่เชื่อไหมครับยังไม่ต้องเชื่อถ้าคุณยังมีหูตามีฟังมีดูมีโชคดีที่มีการลืมโชคดีที่คุณมีการลืมสบายใจได้ออกไปเต้นรำกินเที่ยวดื่มเหล้าอีกแก้ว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 เอาอีกเอาอีก มีอะไรเกิดขึ้นคิดในใจโชคดีไม่ใช่ชาติไม่ใช่ญาติของเราไม่ใช่เพื่อนของเราไม่รู้จักคนอื่นไม่เกี่ยวกับฉันผมอยู่ในโลกนี้คนเดียวโดดเดี่ยวจริงๆเชื่อผมเถอะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม กำลังพูดว่าบางสิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ไม่มีเลยโกหกทั้งเพหรือ อะไรไม่พูดอะไรบ้างเลยหรือหิวไหมง่วงไหมปวดขี้หรือเปล่าเงียนไหม เหนื่อยไหมใครพูดว่าใครมาใครก็ไปเท่ากับไหนหลักพูดมาเถอะพูดไม่พูดต่อไปพูดต่อไปอีกไม่มีใครฟังใครหรอกพูดมาเลยพูดมาเลยพร้อมกันอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อทุกคนอยู่รอดอยู่ต่อไปเพื่อความสุขทุกคนทุกคืนทุกวันเห็นไหมเฮ้ยแต่ในความเน่าเฟะเหม็นนั่งข้างป่วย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 ทั้งหมด มีคนกำลังกินเราทั้งหมดผมเห็นบัดซบ ไม่มีใครตื่นจมอยู่ในน้ำรับรู้สิ่งทุกอย่างพูดมาสักคำสิพูดมาสักคำสิพระพุทธเจ้าอัลลอฮ์จีซัสเจดูผิวพามสายบาบาอิสลามป่องป่วยทั้งทั่วลายรวยและจนคนดินน้ำฟ้าป่า คนหรือจรสัตว์น้ำดินน้ำป่านกไม้ว่ายเวียนมาอย่างนี้นานแล้วนานมาแล้ว พูดว่าอะไรไม่ได้ยินอะไรนะอะไรไม่ได้ยินได้ยินแล้วไม่รู้เรื่องพูดอีกสิพูดใหม่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิมไม่เข้าใจทำไมมีใครมาทำงานศิลปะชื่อเสียงมาก่อนแล้วเงินจะต้องตามมาระยำไม่วิ่งกันทั้งเมืองโลกนี้โลกเน่าป่าป่าผมไม่ได้พูดอะไรผมไม่มีอะไรจะพูด ไม่เคยพูดอะไรเลยจริงๆผมกำลังคิดอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อไรสงครามยุติฝันเฟื่องสติไปแล้ว เสียสติไปแล้วหรือขอให้เงินขอเงินให้เงินขอทานปีละสามบาทขึ้นสวรรค์กันทั้งเป็นเรื่องของใครก็เรื่องของใครของใครทนอีกนิดนะ ทนต่อไปนะเพื่อทั้งหมดดีขึ้นเพื่อเราทุกคนสงบสุขในหลุมฝังศพเป็นหมอกควันเน่าเหม็นกลางอากาศทำลายโลกนี้ทั้งโลก เพื่อเราทั้งหมดได้ไปอยู่บนสวรรค์ เพื่อเราทั้งหมดได้อยู่บนสวรรค์บนนั้นที่นั่นไม่มีสงครามไม่มีใครหิวไม่มีเผด็จการไม่มีกำไรไม่ขาดทุนระยำระยำระยำเหมือนวันนี้วันนี้ที่นี่ไม่มีการแบ่งเหยียด ไม่มีการแบ่งแยกเหยียดสีผิวงมงายข้างลัทธิศาสนาพูดอะไรพูดอะไรเพ้อเจ้ออีกแล้วพูดอะไรเลิศเพ้อเจ้ออีกแล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม เติมคำลงในช่องว่างสร้างสมคะแนนส่วนตัวขจัดความกลัวให้ไกลใครใครก็ทนกันทั้งนั้นกำแพงขวางกั้นวันนี้ลูกศรชี้บอกทิศผิดหลงทิศผิดกันทั้งหมด งดโฆษณาชวนเชื่อไม่มีใครเบื่อเลยหรือทุกคนบอกก็เคยมาก่อนสดหรือผ่อนคือกันฉันและเธอเราไม่เคยเมาสักครั้งหนึ่งทั้งๆที่ไม่มีใครรู้ผู้ชายหรือผู้หญิงจริงหรือโกหกเล่าเท่าเทียมกันเสริมเรื่องยืดยาวคราวนี้หรือคราวไหนไปด้วยกันดีกว่าแอฟริกากำสวนเสียงเสียงคำควรเป็นเสียงหัวเราะของคนขาวเรื่องราวระยำอย่างนี้มีอยู่ทุก เรื่องราวระยำอย่างนี้มีอยู่ได้เห็นได้ยินได้ฟังกันทุกวันนานมาแสนนานลืมมาแล้วลืมลืมเกิดขึ้นแล้วลืมเกิดขึ้นแล้วลืมเกิดขึ้นแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรสักอย่างเบื่อพูดอยู่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเดิม